รางวัลนี้นะครับผมขอเชิญคุณเฟรนชิพเสถียรพงศ์เป็นผู้เชิญรางวัลและขอเชิญคุณดวงจันทร์สุวรรณีเป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ครับและผมขออนุญาตเชิญคุณธีรพันธ์ชัยวงศากรรมการผู้จัดการบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัดให้เกียรติเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ครับ รางวัลนี้รางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วครับพี่หนิม
ใช่แล้วค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม รางวัลลูกทุ่งกลุ่มขวัญใจมหาชนได้แก่
นุกปายปาย สังกัดสิงห์มิวสิกนะครับ เสียงกระหึ่มจริงๆลูกทุ่งกลุ่มขวัญใจมหาชนครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แฟนๆให้กำลังใจกันมาเสมอครับข้างนะฮะ
แหมวันนี้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ใช
น่ารักทั้ง่คู่เลย
ขนาดยกมือไหว้เขายังยกมือไหว้พร้อมกันเลยอะ ขอเชิญคุณธีรพันธ์ชัยวงศานะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับนุกปายปายด้วยนะฮะ
แฟนคลับน่าจะรอฟังเสียงคุณนุกคุณปายแล้วล่ะค่ะกล่าวแสดงค่วามรู้สึกสักเล็กน้อยนะคะ
ใช
ครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะ สวัสดีนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆรุ่นพี่ศิลปินทุกๆคนนะครับผม ก็ วันนี้นะครับขอบคุณมากๆ ขอบคุณรางวัลจากคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะฮะ แล้วก็ขอบคุณที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ช่วยกันโหวตให้กับพวกเรา แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งครับที่นุกดีใจมากในวันนี้ทั้งนุกและปายเลยนะครับวันนี้ ทั้ง พี่สิงห์และพี่ออนครับแล้วก็พี่ๆน้องๆจากทางสิงห์มิวสิกมาด้วยครับวันนี้ขอเสียงปรบมือกับพี่สิงห์พี่ออนด้วยครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ สำหรับตัวนุกนะครับ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ทั้งนุกและปาย มีรางวัลอันทรงเกียรติแบบนี้นะครับสำหรับนุกนะครับก็อาจจะเป็นนักร้องอาจจะเป็นเด็กบ้านนอกเป็นนักร้องที่เป็น รุ่นน้องที่ซึ่งมาใหม่อาจจะยังไม่ได้เก่งมากอะไรแต่ว่านุกสัญญาครับนุกพร้อมที่จะ ฝึกฝนแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ปายปายโอริโอสิงห์เรคคอร์ดเครือสิงห์มิวสิกครับ วันนี้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากขอบคุณคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด ไม่ว่าความฝันจะคืออะไรอย่าละเลยโอกาสดีๆที่เข้ามานะ ขอบคุณทุกๆโอกาสที่มอบให้กับเด็กคนนี้ในการพัฒนาตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าความฝันของเราจะคืออะไร ในเมื่อโอกาสมันอยู่ข้างหน้าแล้ว ปายสัญญาว่าปายจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เต็มที่กับทุกๆผลงานครับขอบคุณครับ
นุกปายครับ รางวัลสุดท้ายปิดท้ายของคืนนี้เดี๋ยว